ไปกันต่อครับ ได้ไม่ได้ครับบาสยามเช้ามาดูกัน ทุกลูกมีความหมาย
พิษครับ
ได้ไม่ได้บาสยามเช้าบาสยามเช้าโอ้โห ไปต่อไม่ได้เองโอ้
โอ้โหลูกนี้
ย มันยังไงมันยังไงมันยังไงขอโทษครับขอโทษโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
กลัวไอดาจะมีแต้มนะฮะ
เรียกว่า เรียกว่า
เพราะว่าปกติไอดาในเวลามันได้แต้มเนี่ยมันกลับไปมันคุยตายเลยฮะ
เรียกว่า
เพื่อนก็เลยจ่ายแกล้งไปเลย
เรียกว่าเด็กอาชีวะกันเลยทีเดียว
ครับผมทำไมฮะ
ส่งเสียครับผม
ส่งเสียง
ได้ไม่ได้มาดูกันใหม่ได้ไม่ได้
ครับอีกสองคะแนนครับตั้มนะครับหมายเลขยี่สิบสอง
ไม่ให้ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาใน quarter ที่สอง